อยากให้ทุกคนมาลองเหยื่อของน้าแดง ราคาไม่แพงและคุณภาพดี มีเยอะแยะมากมาย ให้เลือกหลากหลายสีที่นี่ของดีการันตีจากผู้ใช้จริง เหยื่อของน้าแดงขายกบกระโดดเพชร
สวัสดีครับพบกับน้าแดงนะครับกบกระโดดเพชรบุรีนะครับวันนี้ก็จะมาผ่ารอกตัวนี้นะครับ monster นะครับตัวใหม่เลยนะครับ รอก ของวูฟนะครับของวูฟนะครับรอบ หกจุดสาม นะครับ หกจุดสาม แม็กแดกนะครับอยู่ที่เจ็ดกิโลนะครับเจ็ดกิโลแล้วก็เกียร์ หกจุดสามจุดหนึ่ง นะครับ แล้วก็เป็น ลูก นะเป็น รอกนะครับสเปคมันเนี่ยเท่าราคาหลักหมื่นนะครับเป็นหมื่นนะครับราคาเป็นแพงเลยดีกว่านะครับแล้วก็ในเรื่องของคุณภาพนะครับ ก็ใช้ผมใช้มานานแล้วนะครับผม test มาจนแบบเนี่ยตัวนี้นะครับนี่คือตัวที่ test อยู่นะครับตอนนี้ของจริงๆมันมาละนะครับมาถึงที่ร้านละนะครับก็เดี๋ยวแกะผ่ากันให้ดูเลยนะครับว่าข้างในนะครับมันเป็นยังไงบ้างนะครับก็เปิดกันเลยนะครับ นะ นะครับ ก็อันนี้นะครับนี่ก็มีสเปคมันบอกนะครับมี block diagram ต่างๆนะครับนะ block diagram ตัวนี้นะครับเนี่ยนะ นะครับตานะนะก็ดูด้วยกันเลยนะครับหน้าไลฟ์ด้วยนะครับนะก็ไลฟ์พร้อมกันเลยนะครับก็ราคาหลักร้อยนะครับคุณภาพนี่สุดยอดนะครับก็ในข้างในนะครับก็มีถุงผ้านะครับก็ลอก นะครับถุงผ้าแล้วก็ลอกนะครับ นี่นะแล้วก็มี ไดอะแกรมมัน นะครับไดอะแกรมทั้งหมดนะครับอยู่นี่นะครับอยู่ในกล่องเรียบร้อยนะครับนะเรื่องอะไรไม่ต้องกลัวนะครับมีแน่นอนนะครับ ก็เดี๋ยวมาผ่ากันเลยนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับแขน นะครับ อุปกรณ์ที่ใช้นะครับผมก็จะใช้นี่ ไขควงนะครับแฉกนะครับนะนะนะก็ดูด้วยกันเลยนะครับหน้าไลท์ นะ นะครับนี่นะไขควง แล้วก็ หกบล็อกนะครับบล็อกนะ <coughs> อ่ะนะครับตัวนี้นะครับแขนสเปคมันก่อนนะครับสเปคเนี่ยแขนนะครับแขนก็อยู่ที่เก้าสิบนะครับเก้าเซนนะแขนเก้าเซนนะครับ แขนเก้าเซนนะ นะนี่นะครับรอกตัวใหม่นะครับลื่นนะครับตัวนี้นะครับมีลูกมี spool แต่งด้วยนะครับ spool แต่งก็อยู่ที่ราคานะครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะ spool แต่งสำหรับตีเหยื่อเบานะครับตัวนี้นะ นี่รอก monster นะครับ ก็เดี๋ยวมาแกะกันดูเลยนะครับผ่ากันเลยนะให้เห็นเห็นเลยนะครับว่า เป็นยังไงบ้างเดี๋ยวขออนุญาตขยับกล้องอ่ะผมกดกล้องลงนะครับนะนะจะได้เห็นร่วมกัน นี่นะครับ อึ๊บ อ่ะ นะก็ไขก่อนเลยนะครับ นะครับรอกหลักร้อยนะครับหกร้อยห้าสิบนะครับหนาๆตีมันมากนะ นะครับ ก็แกะโชว์กันเลยนะ อันนี้ซ้าย มีคัน ยู แอล ไหมคัน ยู แอล ยังไม่มีนะครับนะนะ วุฒิชัยไม่มีนะครับอ่านี่นะครับน็อต น็อต น็อตต่างๆเราก็เรียงไว้นะครับเรียงไว้ นะ อ่า นะครับแขน นะครับ มีแหวนรองหนึ่งอันนะครับนี่ นะมาดูด้วยกันเลยนะครับรอกหลักร้อยนะครับผ่าให้ดูเลยนะครับ นะ ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ นะครับ นี่ เวลาถอดนะครับเราก็เรียงเรียงนะครับเรียงตามลำดับก็แล้วกันนะครับนะนะ ว่ามันเป็นอยู่ตรงไหนบ้างนะครับ ตัวนี้ปรับหน่วงด้วยระบบแม่เหล็กนะครับแม่เหล็กก็ห้าเมตรนะครับนานานี่นะห้าเมตรนะครับห้าเมตรนะปรับได้ ศูนย์ ศูนย์ถึงสิบนะครับศูนย์ถึงสิบก็แล้วแต่ชอบเลยนะครับในการปรับนะครับ สปูลนะครับตัวนี้นะครับ spool spool แกนสั้นนะครับไม่มีแกนเลยแค่นี้ spool ตัวนี้นะครับก็ คดยากหน่อยนะครับนะนะครับนะนะตัวนี้นะก็ นะช่วยให้การตีนะครับ เรื่อง spool คดเนี่ยจะน้อยลงนะครับแล้วลื่นมากนะครับลูกปืนก็ เป็นลูกปืนสิบมิลนะครับใส่สำหรับใส่ลอกลอกเซรามิกได้เลยนะครับใส่ลูกปืนเซรามิกนะ อ่ะก็ไขน็อตนะครับ มาชมด้วยกันเลยนะครับนะนะนี่นะครับรอกราคาหลักร้อยนะครับแกะของใหม่ให้ชมกันเลยนะครับ หลักร้อยนะ รุ่นนี้นะครับน็อต เอ่อ ก็จะมีแค่สามตัวนะครับ นี่ ลูกปืนนี่ลูกหนึ่งนะครับลูกปืนตัวนี้นะครับ ลูกปืนตัวนี้เป็นลูกเล็กนะครับลูกเล็กๆนะไม่ใหญ่นะครับ ปกติลูกปืนตรงชุดแขนเนี่ยนะครับชุดปั่นเนี่ยนะก็จะเป็นลูกใหญ่ๆนะครับตัวนี้ออกแบบมาสำหรับลูกเล็กๆนะ มาชมด้วยกันเลยนะครับ ว่ารอกหลักร้อยอ่ะ นะข้างในประกอบอะไรมั่งนะ ตัวนี้นะครับ ทนมากนะขอบคุณครับแชร์ให้แล้วขอบคุณนะครับ นะ แล้วก็สำหรับน็อตนะครับ ตัวนี้นะ ปกติแล้วบางรุ่นนะครับ ก็จะเป็นน็อตสั้นน็อตยาวต้องเรียงนะครับ ต้องเรียง ตัวนี้นะครับน็อตตัวเดียว ขนาดเดียวนะครับ ขนาดเดียว นะ นี่ น็อตขนาดเดียวนะครับนะก็ง่ายในการประกอบนะครับ ไม่ต้องงง นะดูน็อตมีแค่นี้นะครับน็อต สามตัว นี่ถอดออกแล้วนะครับนะนะ ข้างในนะครับนี่ ตรง spool ตรงปรับคอนนะครับ ก็จะมีแกนตัวนี้นะครับ แกนตัวนี้ใช้สำหรับดันตัว spool นะครับ ดัน spool นะเนี่ย นะ ดันให้มันปรับหน่วง นะครับด้วยระบบแม่เหล็กนะครับ ก็ดันปรับเข้าออกเข้าออกได้นะครับ ปรับคอน spool นะครับ ตัวนี้นะ ก็แปลกดีนะครับ แล้วไม่ใช่หลุดง่ายนะครับ ก็มีสลักข้างในนะ มีสลักข้างใน อ่ะมาดูนะครับหนาๆนี่ เฟืองนะครับ เป็นเฟืองทองทองเหลืองนะครับ ตัวนี้เจ็ดโลนะครับแบ็คแดกนะครับระยะเบรกนะครับ แล้วก็ชุดเกียร์นะครับนี่ดูนะครับ นะก็ เป็นอะไรที่ นะเป็นอะไรที่แบบ ทน นะชุดอย่างนี้นะชุดยกเนี่ยทนมากนะครับนะนะ นะ นี่ ชุดยกทนมากนะครับสปริงสองตัวเหมือนเดิมนะครับแล้วก็น็อตนะครับนี่ นานาใช้ไม่ต้องกลัวจะรูดนะครับเพราะว่าน็อตไขล็อกตรงนี้ตรงทองเหลืองนะครับโอกาสที่จะรูดยากมากนะครับ อ่าลองมาดู นี่ครับ เบรกนะครับผ้าเบรก นะครับ ผ้าเบรกก็เป็นผ้าเบรก ผ้านะครับไม่ใช่ขับไม่ใช่คาร์บอนนะครับก็สามารถเปลี่ยนได้นะครับหน้าหนานะ นี่ครับ ผ้าเบรกแค่นี้มีแผ่นเดียวด้วย นะเจ็ดโลนะครับแปลกดีนะครับปกติมันจะมีสองอันนะครับผ้าเบรกด้านหลังหน้าหลัง นะครับอันนี้มีอันเดียว นะครับหน้าหนา นะ
มาแล้ววันนี้ครับ
นะครับมีอันเดียวนะ หยิบได้เลยเชิญได้เลย
ใส่เบอร์ใส่ ใส่อะไรเบอร์เบอร์สองไหมทีอี อะไร
อ่ะนะครับมาต่อนะดูเฟืองนะครับนะนะ เฟืองเนี่ยเป็นเฟืองแบบ รุ่น รุ่นนี้ทนมากนะครับทนมากนะครับเฟืองแบบนี้นะ นี่ครับนะเขาควายก็ ปกตินะครับนี่ทนมากนะครับก็ทุกอย่างนะครับดูสเปคมันนะตัวนี้ใช้แล้วนะไม่มีปัญหาอะไรเลยนะครับนะนะ นะครับก็เดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับจะทำคลิปตัวนี้นะครับว่าตีได้เท่าไหร่นะครับเมื่อวานนี้ผมไปตีอีกรุ่นหนึ่งนะครับได้ห้าสิบเมตร นะห้าสิบเมตรนะครับนะตัวนี้ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับ นะมาชมเลยนะครับว่า ตีได้เท่าไหร่นะครับก็เวลาประกอบนะครับประกอบรอกเนี่ยเราก็ประกอบตามที่เราเรียงนะครับนะตามที่เราเรียงแต่นี้ผมหน้าแดงเรียงก็สเปซสปานิดนึงนะครับ ก็ดูแต่นี้เป็นเฟืองทองเหลืองนะครับฟองทองเหลืองนะ นี่เฟืองทองเหลืองนะครับ
กองกองไม่แดงกอง แสดงว่ากล่องใส่เยอะเท่าไหร่
นี่ กล่องใส่เหยื่อ กระเป๋าหรือ
กับอันเล็กนะ กล่องอลิน
อ๋อร้อย ร้อยเก้าสิบ
ร้อยเก้าสิบ
นะครับนี่นะ นี่นะครับแล้วก็ สปริงนะครับสปริงก็ใส่ นะ นี่นะครับก็มาดูนะครับนี่ประกอบละนะ ประกอบง่ายนะครับชุดนี้อะไหล่ไม่ค่อยเยอะนะครับไม่วุ่นวายนะ นี่ครับประกอบง่ายๆนะครับก็ใส่ อะไหล่ลงไปนะครับนี่ นะก็มาชมด้วยกันนะครับรอกตัวนี้นะครับราคาหลักร้อยนะครับ หกร้อยห้าสิบบาทนะครับ monster ของ วูฟ นะ ก็น็อตสามตัวเองนะครับปกติน็อตวุ่นวายมากนะครับตัวนี้น็อตแค่มีแค่สามตัวนะครับ แล้วก็ไขประกอบง่ายนะครับประกอบง่ายไม่ต้องไป น็อตขนาดเดียวกันหมดเลยนะ นะครับนี่ นะสำหรับรอกตัวนี้นะราคาไม่แพงนะครับ นะหกร้อยห้าสิบนะเดี๋ยวพรุ่งนี้มาดูเลยนะครับว่าตัวนี้น้าแดงเนี่ยตีได้กี่เมตร นะครับตัวที่แล้วนะครับอีกรุ่นหนึ่งนะครับได้ห้าสิบเมตรโดยประมาณนะครับ ผิดหวังมากนะปกติผมตี เอ็ม เอ็กซ์ ห้าร้อยนะครับผมวูฟผมตีได้ เจ็ดสิบ แปดสิบ เมตรนะครับ นะตัวนี้นะก็มันมีระบบการหนืดนะครับ การฟู่ได้ระดับหนึ่งเลยนะครับตีไม่ต้องหวดแรง เนี่ยครับนานา ก็ประกอบน็อตสามตัวง่ายมากนะ ไม่วุ่นวายนะครับ นะราคาหกร้อยห้าสิบเองนะครับนะนะ ของตัวใหม่เลยนะครับ Monster นะครับของ Wolf เรื่องของน็อตนะครับยึดเนี่ยไม่ต้องกลัวรูดนะครับเพราะว่ามันจะเป็นไขเข้าทองเหลืองนะครับไขแค่ตึงมือพอนะครับไม่ต้องไป แน่นอะไรมากมายนะครับแล้วก็ลูกปืนนะครับใส่ลงไป นะครับลูกปืนตัวนี้ก็เล็กดีนะครับปกติมันจะเป็นลูกใหญ่มาก นะครับ อ้าว นั่นใส่ ตัววันเวไม่ลงล็อกซะแล้วพลาดแล้วเรา นะครับ นะตัวนี้ลงไม่สนิทนะครับตัววันเวไม่ลงล็อก อ่อนจริงเลย นะครับ นะก็ นะนะมือใหม่นะครับก็ลองได้นะครับรอกตัวนี้นะ แล้วเรื่องอะไหล่นะครับไม่ต้องกลัวนะครับร้านกบโดดเพชรบุรีเรามีอะไหล่ชัวร์ไม่ต้องกลัวนะครับ นะ ของใหม่ๆเลยนะครับแกะกล่องมาดูเลยนะครับผ่ากันให้ดูนะครับประกอบกันตรงนี้นะครับไลฟ์สดด้วยแล้วก็ อัดคลิปไปด้วยนะครับนานาก็เดี๋ยวมาดู นะใน YouTube นะครับกบกระโดดเพชรบุรีนะครับนานาก็ เข้าไปดูได้เลยเลยนะครับเดี๋ยวสักพรุ่งนี้พรุ่งนี้จะลงลงคลิปให้นะครับนะครับนานาเราก็จะมีคลิปตัว คันนี้รอกตัวนี้นะครับตีทำระยะได้เท่าไหร่นะครับการคุมฟู่เป็นยังไง นะ แล้วถ้าอยากตีไกลตาม ก็จะการเกลี่ยนะครับพรุ่งนี้จะสอนวิธีการปรับรอกนะครับสำหรับนานามือใหม่นะครับ การปรับรอก นี่ อืมลงแล้วนะครับใส่ไม่ลงล็อกนะครับ อ่อนจริงๆนะก็สวัสดีสิบคนดูด้วยนะครับเนี่ยรอกราคาไม่แพงนะครับหกร้อย นะหกร้อยกว่านะครับหกร้อยห้าสิบบาทนะครับแล้วเรื่องอะไหล่นะครับรับประกันได้เลยมีแน่นอนนะครับร้านกบหลวงเพชรบุรีนะ ตัวนี้อะไหล่พร้อมนะครับถามว่าทำไมเอ้ยรอกดีต้องเนี่ย ต้อง เตรียมอะไหล่นะมันก็มีเรื่องของการสึกหรอเรื่องปกตินะครับขอควายมั่งชุดเกลี่ยบ้างนะครับเฟืองต่างๆนะครับ นะ ระยะ แบ็คแบ็คได้อยู่ที่ เจ็ดโลนะครับดังนั้นเนี่ยอัดได้เลยนะครับชโดนะครับอัดได้เลย นะราคาไม่แพงนะครับตัวนี้ นะราคาไม่แพงจับต้องได้นะครับนะนะแล้วก็มันมีประกบคู่กับคันวูฟนะครับเป็นคันที่เซนส์ดีมากตีไกลด้วยนะครับส่งสายได้ดี อ่ะ นะครับก็ประกอบ นะ นี่ครับแล้วก็ ชุดนี้ลงไป นะครับกิ่งเสียงนะครับตัวนี้กิ่งเสียงนะ นะครับ แล้วก็สตาร์แด็ก นะนะนะครับเวลาไขสตาร์แด็กนะครับก็พยายามอย่าให้ปีนเกลียวนะครับเพราะว่ามีหลายท่านนะครับ มาให้ทางร้านนะครับเปลี่ยนเปลี่ยนเสาให้เลยนะครับเพราะว่าปั่นแล้วปีนเกลียว นะครับฝืนมันเข้าไปนะมันก็จะทำให้ เฟืองเนี่ยหักนะครับ ไอ้เฟืองเกลียวรูดนะโทษทีไม่ได้หัก นี่ เอาไปสามสิบแชร์ขอบคุณครับมากครับนะเป๊กนะนี่รอกตัวใหม่นะครับ นี่ นะครับตัวใหม่ ก็ประกอบกันให้ ถอดแล้วก็ประกอบให้ดูเลยนะครับว่ารอก ตัวใหม่เนี่ย เป็นยังไงบ้างนะครับมีข้างในเป็นพิเศษตรงไหนนะครับ ตัวนี้นะครับนะนะก็ไขแค่ตึงมือนะครับตึงมือนะ ไม่ต้องไปไขแบบโหดซาดิสมากนะครับเดี๋ยวไม่งั้นเราก็ลูดอีกเหมือนเดิม อ่ะ นะครับแล้วก็ไขน็อตล็อก แขน ค่อยๆนะครับตัวนี้นะมัน เกลียวมันละเอียดนะครับเกลียวมันละเกลียวมันละเอียดนะ ว่างๆเจอกันครับได้ครับนะเป๊ก นะวันนี้ ก็ไปแล้วนะครับ นะ เก้ามมนะครับกบยางตัวใหม่ก็ไปแล้วเรียบร้อยโดนชะโดนะครับ อ่ะ เสร็จนะครับ เรียบร้อยนะครับ มาชมแล้วนะครับด้านในเป็นยังไงนะครับก็แกะให้ชม นะ นี่ครับ รอกหลักร้อย นะครับลื่นนะครับปรับสบายนะครับมีสปูลแต่งด้วยนะครับตัวนี้นะครับมีสปูลแต่งด้วย อ่ะ นะครับนะนะนี่นะ ก็รอกหกร้อยห้าสิบนะครับตัวนี้นะ นี่ คุณภาพนะครับคับแก้วนะราคาหลักร้อย นะครับหกร้อยห้าสิบตัวใหม่นะครับนะนะนี่ นะหกร้อยห้าสิบนะครับมีซ้ายขวานะแล้วมีสปูลแต่งด้วยสปูลแต่งนะครับก็สำหรับเหยื่อเบานะไงเดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับนะนะตามดูใน YouTube ได้เลยนะครับพรุ่งนี้ผมจะเทสตัวนี้นะครับว่าตีทำระยะได้เท่าไหร่นะก็ฝากผลงานไว้ด้วยนะครับนะนะนะกับ รอกตัวนี้นะครับนะแล้วก็เดี๋ยวชมได้เลยนะครับนะชมได้เลยนะว่าทีมงานของกระโดดเพชรบุรีเนี่ยใช้เหยื่อรอกตัวนี้แล้วเป็นไงกันบ้างนะครับก็ฝากผลงานด้วยนะครับนะนะนะสำหรับ รอกตัวใหม่นะครับ Monster นะครับรอบ หกจุดสาม นะครับแบ็คแดก นะครับเจ็ดกิโลนะครับแล้วก็ นะครับลูกปืนแม่เหล็กนะครับห้าเมตรนะตัวนี้นะครับรอบ หกจุดสาม นะครับก็ฝากผลงานด้วยนะครับเดี๋ยวตามชมพรุ่งนี้ต่อเลยนะครับว่า ตีได้ไกลแค่ไหนนะครับกับรอกตัวนี้นะครับเนี่ยนะ